สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ งานโชว์รถที่วัดจระเข้ไร่นะครับ งานประจำปีนะครับ วันนี้เราพามาชมรถ ตีดินรถเกี่ยวข้าวไทยเจริญการช่างนะครับ เกี่ยวข้าวโพดรถตีดินคันนู้นจะเป็นรถเกี่ยวข้าว เป็นตัวโฉมใหม่นะครับโฉมใหม่ ตัวเดิน200ครับ ของแท้จากญี่ปุ่น ช่วงล่างเขาแน่นๆนะงาน เทอร์โบคู่นะ ไม่ธรรมดานะตัวนี้จะใหญ่มาก ใหญ่มาก เครื่องยนต์ฮีโน่ นี่ครับเขาติดไว้เลยนะเทอร์โบ300แรงม้า โอ้ เครื่องยนต์ก็ JO84 เทอร์โบคู่ ไม่ธรรมดานะครับ300แรงม้าเนี่ย สายพาน ขึ้นตู้ครับ6เส้น ไฟปั๊ม6ครับ ช่วงล่างนะ เดี๋ยวผมก็จะไปเร็วๆหน่อยนะ ตัวนี้ใบแท็กเหลี่ยมนะครับ ช่วงล่างยาวตัวนี้ใช้เป็นตัวเดินแมงป่องนะครับ โซ่แมงป่อง ลอนเลอร์12ลูกครับบน2ลูก ล้อนำเบอร์20ครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับ ส่วนใหญ่ก็ แทบทุกอู่นะครับจะใช้เป็น P11C นะครับ คันนี้390แรงม้านะครับ ตัวนี้พิเศษติดใบดันนะ นี่ครับ สวยงามครับสวยงาม คลิปเดียวชม3คันนะท่านผู้ชม มีจานไถให้ด้วยเก็บมุมคันนานะ นี่ครับ โอ้แจ๋วเลย ใครสนใจก็ลองโทรมาสอบถามได้ครับเบอร์โทรเดี๋ยวผมให้ไปเลยนะ 095 095 397 8263 นะครับ เดี๋ยวมาดูอีก1คันครับนี่คันที่3ช่วงล่างก็ ตัวนี้ ตัวเดิน 12 HT ของแท้จากญี่ปุ่นนะครับลอนเลอร์ โอ้ก็ทั่วไปครับ ก็มีหลายสเต็ปนะครับพวก ตัวเดินแล้วแต่ลูกค้านะครับ ตัวนี้อยู่ที่270แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ฮีโน่ครับ JO84 ไทยเจริญการช่างครับ
สวัสดีครับ อยู่คนเดียวแล้วครับเนี่ย กินข้าวยัง
แจ๋วเลยครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ งานเชื่อมโอ้แน่นนะ ท่านผู้ชม สวยๆครับสวยๆแน่นๆ บันไดขึ้นก็โอเคครับโค้ง ขึ้นง่ายครับไม่ชันไม่ บางคน ทำแบบตรงเลยก็จะขึ้นยากหน่อยแบบนี้ดีครับเนี่ย บันไดขึ้น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เจมส์สายชิวไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชม ไทยเจริญการช่างนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ความแตกต่าง ร้อนความแตกต่าง